โห ฟ้ามืดครึ้ม
นะโอ้ต้องช่วย ต้องช่วยเหลือคนผู้ประสบภัย
ฟ้าฟ้ามืดแต่
นะนี่มันนี่นะ
ฟ้ามืดแท้ฟ้ามืดแท้
โอ้ยไปไปส่องหน่อยตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว
อื ออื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 อวันนี้บอกแล้วว่าฝนน่าจะตกทั้งวันนะคะ ฝนน่าจะตก
มาแล้ว
เราก็จะรับประทานอาหาร
เออ เราถ่ายที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบก๋วยเตี๋ยว
เที่ยงบ่ายกันนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงอาหารทั้งโคกหนองนา
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี นะคะเลี้ยงนะคะ
หนูเป็นคนซื้อมาให้ผู้ใหญ่ใจดี
เออ นะคะ
ผู้ใหญ่ใจดี
เอ่อ
แต่ว่าคนจ่ายก็
ผ่านแอดมินนะคะ ผ่านแอดมินให้แอดมินไปซื้อมา ก็ใครอยากกินอะไรก็จด พอดีก็ทุกคนก็สั่งของที่เราชอบเนาะอย่างของแม่แอนก็จะมีจะมีผัดผักบุ้งเจนะคะจ้ะแล้วก็มีข้าวเปล่าด้วยนะคะโอ
เฮ้ย ส้ม้ตำ
ส้มตำด้วยนะคะ ทุกคนจ้ะ
ส้มตำ ส้มตำ เอาเปิดอะไรนั้น
เอาเอาทุกคน
โอ้
มาดูซิของใคร
แม่ก็เร็วมากเลย
เมื่อเติบแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ ป้าดู FC
ต้องเป็นสิ่งนี้
โอ้ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อสด
สวรรค์
อันนี้ก็เป็นเจนะคะ มีข้าวด้วย
สวรรค์ก็สังหารข้าไม่ได้
อะไรล่ะสองคนลุงนี่เป็นยังไงเจอกัน
อุ้ย อุ้ย
วินาทีเจอกันเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เจอกันสิบวันไง
อ้าวแม่ใส่
ไม่เจอกันสิวะ
เราก็หอมกันแล้ว
แอดมินบอกลุงเสือลุงเสือใช่คนที่โทรหาหนูเมื่อคืนไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าตามหาคนกดไลค์ตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ปุ๊ปุ๊
นะ
เขาแบกอะไรมาดู
อะไรล่ะ
ดูเขาแบกอะไรมาปาดแบกอะไรมา
ปาด
โอ้โห
ฮะ
เออ ดูกองก่อนดูกอง
เฮ้ย
โอ้
ก่อนโชว์โชว์
ศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟ
อุ้ย โอ้
โอ้
ภูเขาไฟก็มานะ
ภูเขาไฟภูเขาไฟ
แม่เลยนะฮะ
ของแท้ของแท้
โอ
ไฟ
เลย
้
สีสาเก
ภูเขาไฟมาฝนก็จะตก
ต
อ่ะภูภูเขาไฟมาฝนก็จะตก
จะบอกก็เหลือเต็มเปลือก
เอ๊ะไอหมิวมันปาดกินแล้วบอยูโดมนะ
ไหนตอบแล้ว ขออนุญาตนะคะ
ปอกเป็นปอกเลย
เอ
โอ้มอยู่มันอยู่โดม
อ
ได้ดูคลิปไหม
ยัง
เออเด็กฟาวโดมมันเนาะ
เปรี้ยว
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีส่งทุเรียนมา
ที่แม่เขาเออผ่าทุเรียนแล้วก็เป็นลมนะ
เออ
แกะแล้วนะคะทุกคน
เออ
แกะทุเรียนจน
อู้
แกะดูแกะดูกี่ลูก
เป็นลมลูกถือ
เปรี้ยว
กี่ลูก
ทุเรียนมา
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
อ่ะกี่ลูก
หอมยัง ยังมันไม่หอม
อ้าว
หอมเลย
ยังไม่หอม
เนี่ยมันเขาเพิ่งตัดมา
เหรอ
เราต้องต้องตัดแล้วก็คว่ำหน้ามันลงให้มันคลายน้ำมันแห้งมันจะได้แห้งแล้วก็สุกเร็ว
เออ เออ
กี่วันทีนี้ถึงจะได้กินเนี่ย
อ่ะอ่ะ
สามวันสี่วัน
ไหนดูลูกดิยกมาดู
มาดูที่ลูกไซส์ขนาดไหนโอ้
โอ้
เอ้
โอ
สวยเนาะ
ย
้
นี่นะฮะคุณผู้ชมนะ
ใหญ่
ดูสวยๆเลย
ฮะจากใครเนาะ
อ่ะต้อง
ใครใครอยากมีเรื่อง
เอ้ย จาก
เฮ้ย
นะทุเรียน
ใคร
จัดจัด
เนี่ยจากใคร
จัด อืม
โอ้ยอยากจับ
รู้จักด้วย
โอ้อยากจับทุเรียน
นะ
แม่ก็ได้เนาะ
อ่าดูชื่อผู้ใหญ่ใจดีมีไหม
คุณเพลอ ตอนนี้แอดมินกำลังดูนะคะโอ้
เอาร่มใครลอยไปลงคลอง
คุณสุภาวดี
ขอบคุณนะคะ
คุณอะไรนะ
ภาวดีแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของสวน
เอ๊ะอ๋อ
หึ
หรือเปล่า
กินได้ไหมนะ
คนคนสั่ง
อ๋อไม่รู้เป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือ
ยังไม่ได้ไหว้ของพี่แอนไงงานลำ
ผ่านป้าผ่านป้าแตน
ผ่านป้าแตนมา
เออ
ใช่ป้าแตนก็บอกว่าปอกกันกินเลย แต่มันยังกินไม่ได้
มันดิฟใช่ไหม
อ้าวนี่อะไรอีกบนโต๊ะนี่
เอา
อ่า
อันนี้ผู้ใหญ่ใจะดีเลี้ยง
ก๋วยเตี๋ยวบอก
อืม
ก็ตามที่เราสั่งไปไง
อ๋อเหรอ
จ้าใคร
เอ๊ะทำไมเราไม่รู้เรื่องใครสั่งให้เรา
เอาก็ตัวเองเป็นคนสั่งเนี่ย
ปาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
รู้เราไม่ได้สั่ง
เอาก็นั่นไงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
พุ่นน่ะ มานี่มานี่มานี่
ดาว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 
อ่ะหันมาทางนี้ด้วย หันมาทางนี้ด้วยนะ
สตอรี่ใช่
เอาหันมาทางนี้ด้วย
บูมแมลงบูมแมลงเปรี้ยว
เสร็จอีสีบอกเพิ่นว่า
เอาหันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามา
เสร็จอีสีแล้ว
เออ
ยกไปยกมาตกทับในนี่โปรตีนเจ้าของได้นะเฮ้ย
ตกใส่ขา ตกใส่ขา
ตกใส่ขา
เออเนาะ
เจ้าของ
เจ้าของ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ ยังไม่
เจอกันที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุก
เราต้องตัดแล้วก็คว่ำมาลงตรงกล่องนี่แหละ ใครจะตัด
เออ จะแกะจะดูใช่ไหมเอาเอามีดมานี้ก่อน
โอ้ลูกนี้สามสิบเจ็ด
เอามีดมานี้ก่อน
แล้วทำเป็นเหรอ
เอาก็คนปอกทุเรียน
อ๋อ
แต่แต่มันยังแกะไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเน่า
ไม่เขาเรียกว่า แกะดู
ปัด
ไม่ไม่แกะ
ปัดสามเหลี่ยมบ่
ไม่ใช่ ไอ
ไม่ปาดสามเหลี่ยม
เขาปาดอย่างนี้
ปัดสามเหลี่ยม
เออไม่ใช่แกะอย่างนั้น
โอ้อะไรครับ
มันเน่าเหมือนเดิมนะ
เออ มันไม่เน่า
เน่า
เออพี่ทำมาแล้ว
ตัวหลังนะ
ไม่ต้องปาดก็ได้นี่ดูก็รู้มันยังไม่สุกก็ทาแค่เอ็มร้อยเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
จบ
อ๋อเราก็ทาเอ็มร้อยเหรอ
ยังไม่สุก
มันไม่ได้มีกลิ่น
ยัง
แล้วมันไม่มี
เลย
ยังยัง
กลิ่นอะไรเลย
คือ
มันมันต้องตัดอันเนี้ย ตัดปิงมันอะ
นี่ เขาบอกว่าให้ตัดอย่างนี้
ใช่แต่ตัด
แล้วก็เอาเอ็มร้อยมาทา
ตัดสั้นๆเลยก็ได้
เออ หรือ
ตัด
แล้วก็
ตัดตรงนี้ก็ได้
ขั้ว
ตัด
แล้วก็
ผ่า
ขั้ว
ทาเอ็มร้อย
คั่ว
ใช่แล้วก็คว่ำหน้า
ผ่าคั่วมัน
ความไว้
มันลง
เออแล้วก็มันจะสุกแล้ว
อ๋อเอาก็มีเทคนิค
แล้วทุเรียนจะเหลืองสวย
อืม
นั่นน่ะทุเรียนยังกินเอ็มร้อยอะคิดดู
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ
อ่ะกินข้าวก่อนนะฮะก่อนที่ฝนจะมานะ FC
ป้าเบิ่งของไปให้บ้านพุ่นน่ะ
ได้แล้วดูนะ
พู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 
ไม่เป็นไรเรามีของ
โอ้
ป้า
แช่ไข่
ฝั่งเหนือฝั่งเหนือ
พุ่นน่ะ
เรามีของแช่ไข่ไม่ใช่ไง
เฮ้ย
ย่างไปเบิ่งก่อน
ฝั่งเหนือ
อ๋อพี่น้อง
ไม่เป็นไรแต่น้
ฝั่งคำ
ย่างไปเบิ่งก่อน
ไม่เป็นไร
ตะกร้านั่นน่ะ
อย่างน้อยก็มีจ่าอยู่กับเรา
เนี่ย ฟ้าไหลเลือดๆเลยอ่ะ
โอ้ยมันไหลวืบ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 
เออ
จากคำตะกร้าย้ายไปทาง
พุ่น
วานอน
พุ่น พุ่น ฟ้าไหลเลือดๆเลย
ไปเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูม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 ให้เห็นชัดๆฮะ
พี่เสือพี่เสือต้องทำคลิปอันนั้นน่ะ มาสิอะไรวะ
อ๋อ
เนาะ
นี่แหละพายุเข้าโคกหนองนานะทุกคน
ตะวันก็สั่งข้าวไม่ได้นะพี่เสือ
มันไม่ใช่พายุนะ มันเป็นฤดูฝนแล้ว
ไอ้นั่นไอ้
พี่เสือ
ฮะ
พี่เสือไปยืนตรง
นูละฝนตกไม่เท่าไหร่แต่หนูกลัวแต่ไฟดับ
ตรงเมฆเหรอ
ใช่แล้วก็มาสิตะวันก็สั่งข้าว
ไฟดับลำบากมาก
ใช่เมื่อคืน
ไม่ได้
เมื่อคืนนี่อย่างร้อนอ่ะ
เมื่อคืนป้าที่บ้านมากับเสือมืดตึ๊บเลย
ไอ้เมลซักผ้าไม่เสร็จอะ
ไม่ใช่มืดตึ๊บแต่เมื่อคืนเราเจอแบบขาวจั๊วะ
เออ มาขาเจอแล้วก็เห็นบ้านมืด
เออเป็นแบบ
อืม
ม่านฝนนะเมื่อคืน
โอ้ย
ดูดูดูฟ้าไหลลุดลุดลุด
ร่มใครอะ
ก็ล่มเสือนั่นแหละที่หิ้วมาจากครัวเรานั่นแหละ
ลมไปเสือ
อ้าเดี๋ยวมันลอยอ่ะ
เออลอย
ค่อยอยู่นี่บ้านค่อยใช่ไหม
ดู มาดูฟ้า
เก็บไว้
ไป ไปกัน
แล้วพรุ่งนี้ใส่สีอะไร
กิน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 แล้ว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 
มากินไปกินกัน โอ้ดูดูท้องฟ้านะทุกคนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่แหละอยู่เมาะๆแม่แม่ๆกันคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือมีผู้บ่าว
เอามี มีตำด้วยเหรอ ว้า
มาด้วยจ่าเอ็
วตำอะไร
เอาอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มนะคะ นี่นะคะ
โอ้น่ากินคุณผู้ชม
สนับสนุนอาหาร กลางวันนะคะ
มินทำไมใส่ชุดสวยจัง
ผ่านแอดมินและก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีส่งทุเรียนมา
อันไหนของเราเนาะ
เรียกพี่มิวมากินข้าวไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มินเรียกพี่มิวมากินข้าวไป
ใช่พี่เสือไม่ได้สั่งสุกี้
อันนี้อะไรอ่ะ
มิน
อ๋อ อันนี้สุกี้เหรอ
มินน้อยจ๋าเรียกพี่มิวมากินข้าวหน่อย
เสือสั่งอะไร
พี่เสือสั่งเส้นเล็กต้มยำ
เล็กต้มยำเหรอ
บ้านบ้านเส้นใหญ่
เจอเปล่า
อ๋อ นี่ไง
ต้มยำ
เจอไหม
ใช่ไหม อันนี้หรือเปล่าที่เล็กต้มยำ อ๋อ โอเค
มะเขือไม่รู้
ใจดีนะครับ
ไปเที่ยวเล่นมะเขือ
น้ำสำราญนะฮะ
มะเขือ
นะเป็นแบบนี้นะฮะ
น้อง
มะเขือ
น้องมาชื่อมะเขือ
เหลือเอาเนี่ยมาเส้นใหญ่
พูดไทยภาษาพูดไทยภาษาพูดไทย
มะเขือ
มะเขือ
เออนี่ไงมาแล้ว
เอามาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มะเขือเข้าบ้านไปลูก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามานะฮะเอ๊ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านมะเขือเอ้ย
กดไลค์นะ
เจอไหมมอหาไหม
เสือเอาเส้นอะไรสั่งเส้นอะไรมา
นี่ไงเส้นเล็กของพ่อ
เส้นเล็กลิ้นนี่มันเส้นใหญ่เนี่ย
ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่นะคะ
มันเส้นใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนี้มื้อเที่ยงแซ่บๆด้วยกันนะคะมีอะไร
อ้าวก็ยังไม่ได้
เปรี้ยวเส้นอะไร
กันบ้างนะคะ
ของย่าอะไรของย่า
ไหน
นี่กำลังโซเลกันเลย
เสือบอกดูยังไงเส้นใหญ่
โซเล่อะไรนี่
เอาพี่เสือถามว่า
โซเล่อะไร
โซเล่อาหารกัน
เออ ก็เราถาม
ป้าไทยบ้านก็ตอบว่าเส้นมันใหญ่กว่าปกติ
สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่เส้นเล็ก อืม
ยากอะไรเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีจากไหนนี่มาเลี้ยงเรานี่
ป้าไทยบ้านก็มองบวกตลอด
ผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละ
สวัสดีค่ะเข้าสู่
ผู้ใหญ่ใจดี
ตอบ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี